เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่น่าเบื่ออีกวันหนึ่งมีแต่คนแต่งชุดสวยกันทั้งนั้นเลยตังซื้อชุด เฮ้ย
เฮ้ยซื้ออะไรดีวะ
ไม่น่าเชื่อเลยจริง
อะไรมิดกันทำอะไร
ๆไม่มีตังค์ซื้อเอ็มพี่
เอ้า
ไม่มีตังค์ซื้อชุดสวยๆเลยอะ
เอ้า ก็ร้านเปิดใหม่ก็มีทำไมไม่ไปอุดหนุนนะไอชื่อร้านอะไรวะร้าน Black Market อ่ะเออมันบริเขาเรียกว่าอะไรวะจำหน่ายเอ็มโคตรถูกเลยเองไม่ลองติดต่อไปแค่
อุ้ย ขนาดนั้นเลย
แค่จิ้มลิงก์ข้างล่างคลิปเนี่ยเบา
ไม่มีนะ
ๆลิงก์ข้างล่างล่างรายละเอียดคลิปอ่ะมีกันรายละเอียดคลิปจิ้มตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไม่มี
มันมี
ไม่มี
มันมีอยู่ตรงนั้นมันมี
ไม่มี ไม่มี
จิ้มเบาๆแล้วเข้าไปซื้อเอ็มมันมีทำไมโง่อย่างนี้แล้ว
ไม่มี เฮ้ยไม่มี
มันมีมิตรกันมันมีเว้ยมันมี
ก็ไม่มีไงมันไม่มี มันไม่มี
ไปดูไปดูก่อน
มันไม่มี ไม่ไม่ไม่ดูดูไม่ได้
พี่ตายเหรอ โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเพราะผมไม่ dislike forty นะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการเอ่ออัปเดตสาย katana เนาะซึ่ง ถ้าใครได้ติดตาม stream อยู่ก็คงจะรู้ว่าคุณซิวเนียได้มาบอก trick ต่างๆให้กับผมแล้วนะฮะ มันก็ผมก็เลยเอามาแชร์ต่อนะฮะในการใครที่เล่นสายอาชีพ katana อยู่เนี่ยนะฮะในเทคนิคต่างๆนะการจัดคอมโบ นะหรือว่าเงื่อนไขสกิลต่างๆนะของสายอาชีพ เอ่อ katana นะก็อย่างที่เห็นไปในต้นคลิปแล้วเนาะว่าเอ่อ damage มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะฮะ ในส่วนนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเอ่อ คือ point skill ผมจะไม่เหลือเลยสัก point นะฮะคือทุกอย่างจะลงตัวแล้วก็ครบถ้วนหมดเลย ตรงนี้เนาะ แล้วก็การจะทำแบบนั้นได้ก็คือว่าต้องมีเวลตัดนะฮะแล้วก็ของสวมใส่นิดหน่อยนะซึ่งถ้าถามว่ารูเดียวมันมันมันได้ไหมทางนี้ก็คือว่ามันเล่นได้เหมือนกันหมดนะฮะเงื่อนไขต่างๆเทคนิคต่างๆสามารถใช้ได้ในทุกกรณีแต่การดัน damage ให้มัน ถึงขั้นเนี้ยนะฮะก็อย่างน้อยก็มีของ ตามผมก็แล้วกันตอนที่จริงมันก็อาจจะมีคนที่ทำได้เยอะกว่าหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ โอเคนะฮะอันดับแรกเลยการอัพ status นะฮะ การอัพ status เนี่ยนะ ผมจะอัพไปทางเอ่อ เอ ที อาร์ นำนะฮะแล้วก็ Dex ตาม นะให้ให้อัพหน้านี้นะเป็น เขาเรียกว่า เอ ที อาร์ จะเอาความเสียหายคีต่างๆนานาเนาะ โอเคขอ หยุดตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะการใส่ของสวมใส่ใส่หินต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราอยากให้มันเทนริวแรงนะการใช้เอ่อ damage ออกจากฝักก็คือว่าการชักดาบออกมาเนี่ย damage จะเพิ่มให้ตรงนั้น ซึ่ง katana เนี่ย damage ส่วนใหญ่จะเป็นการฟักออกจากดาบ นะฮะอะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่ง การจะทำให้เทนริวแรงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดันเอ่อ attack ให้มันสูงมากนะ เข้าใจไหมฮะพอพูดถึงก่อนที่ผมจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรแล้วก็มาทำคลิปเนี่ยนะ คือ attack ผมอะมันมีเปิด buff อะไรหมดแล้วมันมีอยู่ที่ สี่พัน แต่เทนริวมันได้แค่ สองแสน กว่าอะไรอย่างนี้เนาะ สองแสน กว่า แต่พอมาทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเทนริวก็พุ่ง สามแสน นะ สามแสน ถ้าเกิดใช้คอมโบก็ ห้าแสน หกแสน แล้วแต่ติดไม่ติด ซึ่งอย่างที่คลิปต้นเอ่อเอ่อคลิปเขาเรียกว่าอะไรนะต้นคลิปนะฮะ ต้นคลิปไม่ได้กิน buff ไม่ได้กินอะไรเนาะแต่ buff บ้านนะมีนะซึ่ง buff บ้านผมก็จะบอกตรงนี้ก่อนว่าผมกินมาอย่างนี้นะฮะ เอ็ม พี สี่ร้อยเนาะ Attack วุฒห้าสิบแปดฟื้นฟู เอ็ม พี โจมตียี่สิบหกนะฮะ เอช พี สี่พันสี่ร้อย แล้วก็ เอส ที อาร์ สิบสี่นะซึ่ง เอส ที อาร์ เนี่ยมันเป็นเวลน้อยอยู่นะถ้าใครมีเพื่อนมีอะไรก็ให้เล่นไปทางนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยว่าเราขาดคีหรือเปล่าถ้าขาดคีให้เปลี่ยน เอส ที อาร์ เป็น crit rate นะฮะ อะไรประมาณนั้นเนาะ โอเคมาดูในส่วนของการอัพสกิลต่างๆนะฮะสกิลดาบ นะให้อัพไปที่เอ่อวอลคายนะอัพทางผ่านมาห้าห้าวอลคายนะจะเห็นได้เลยมุมซ้ายล่าง skill point ผมไม่เหลือเลยนะฮะ ธนูเนี่ยบางคนมองว่า decoy มันจำเป็นนะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย katana เนี่ยพอเล่นมาเล่นนานๆเข้าเนี่ย มันก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะรี mana ให้พอใช้กับที่ตัวเองมี นะฮะและการโจมตีที่แบบเปิดเทพลมคงลมกดอะไรเงี้ยการตีนะฮะมันก็เพิ่ม mana ได้ดีมากๆนะและเร็วมากด้วยเพราะฉะนั้น Decoy Shooter สำหรับผมมันไม่จำเป็นนะเราไม่ต้องวิ่งตามได้บอสเราไม่ต้องห่วงอะไรเลยเพราะตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมจะไม่อัพนะผมจะไม่อัพเนาะซึ่งผมก็จะแนะนำ ไม่ได้ว่าถ้าคุณจะอัพตรงนี้ต้องเอาอันไหนออกผมก็แนะนำไม่ได้เหมือนกันเพราะสกิลทุกอย่างหลังจากเนี้ยมันล้วนจำเป็นและมันใช้ skill point ได้พอดีนะฮะ โอเคมาถึงเวทนะฮะผมเอาเอ่อ Impact นะฮะแค่เจ็ดก็พอนะให้มันส่งผลเยอะที่สุดก็พอนะการลดการใช้ เอ็ม พี เนาะแล้วก็ Final อัพมาหนึ่งเพื่อปิดคอมโบนะฮะ ต่อไปนะสกิลชีวิตรอดผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะฮะ แล้วก็สกิลสนับสนุนให้อัพ Brave Aura มา ถ้าในกรณีใครที่เล่นกับเพื่อนบ่อยๆหรือว่าอยากจะประหยัดอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถทำได้นะฮะก็สามารถทำได้ก็คือว่า เราก็ไม่ต้องอัพก็ได้ก็ได้ skill point มาอีกสิบห้านะจะเอาไปอัพอะไรก็แล้วแต่อันนี้แต่สำหรับผมต้องใช้นะฮะต้องเอาติดตัวไว้ก่อนนะฮะ ต่อไปสกิลสู้รบนะฮะแถวกลางนะอัพมาถึงตรงนี้อัพให้หมดเลยฮะสิบ สิบ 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 สิบหมดเลยนะตรงนี้นะฮะ ต่อไปสกิลนะ katana อ่ะเซตบนจะประมาณนี้นะฮะอัพเป็นทางผ่านมาห้า ห้า ห้า ห้าหมดเลยนะแล้วก็ใส่เอ่อเทนริวลันเชกับการริวไปอย่างละสิบนะสำหรับตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าการที่จะให้การริวมันแรงเนี่ยเราต้องเน้น Attack ซึ่งของที่ใส่เนี่ยมันจะต่างออกไปนะหินที่ใส่มันจะต่างออกไปนะแต่ผมต้องบอกเลยว่าสกิล katana เนี่ยที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็คือเทนริวนะเพราะฉะนั้นเทนริวมันจะสำคัญกว่านะเพราะฉะนั้นก็จัดของตามนี้แต่พูดถึงการริวนะถ้าเกิดทำเอ่อมอนกอดแตกได้อย่างเอาอาโตเป็นตัวอย่างมันก็ทำ damage ได้สามล้านกว่าต่อครั้งเลยนะซึ่งเสริมได้ดีมากนะฮะ โอเคต่อไปมาดูตรงนี้นะฮะ อันนี้อัพมาเป็นทางผ่านมาดากาจิเนี่ยนะฮะจากข้อมูลที่คุยมานะฮะ มาดากาจิเราไม่จำเป็นต้องอัพเต็มนะฮะเพราะว่า มันเป็นสกิลที่เชื่อมโยงกับเทนริวเมื่อเราอัพเทนริวเต็มแล้วเนี่ยเทนริวจะช่วยดัน damage ให้มาดากาจิเพิ่มขึ้น ผมลองแล้วนะผมลองแล้วว่าตอนที่อัพสิบนะกับตอนที่อัพห้าเนี่ย damage ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะซึ่งมันก็มีความเสถียรเข้ามาเกี่ยวนะการที่ว่า คือมาดากาจิเนี่ยผมทำเนี่ยรู้สึกว่าผมจะทำได้เอ่อสองล้านสี่นะใช้ คอมโบ เนาะสองล้านสี่ใช้ คอมโบ ใช้ตามเงื่อนไขต่างๆเนาะ สองล้านสี่แล้วพออัพห้าเนี่ยมันก็ขึ้นสองล้านกว่าอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอัพเต็มนะส่วน เอ่อซังเทเนี่ย เอ่ออัพแค่หนึ่งก็ได้นะถ้าเกิดอยากจะเอา point ไปทำอะไรอย่างอื่นนะนะอัพแค่หนึ่งก็ได้นะฮะเพราะว่า damage damage ก็ล้านกว่าเหมือนกันนะสำหรับลังลังเชนะถ้าเกิดครบเงื่อนไขนะฮะแต่ในกรณีที่ผมอัพสิบมาเนี่ยก็เพราะว่าผมจะเอาไว้ support ให้กับการริวนะลันเชลันเชเนี่ยเมื่อเราโจมตีไปมันจะมีโอกาสทำให้บอสเนี่ยเกาะแตกนะซึ่งจะเสริมให้กับการริวเนี่ยนะทำงาน ทำ damage ได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะผมเลยอัพมาสิบนะฮะ โอเคมาดู <clears throat> บูชิโดนะบูชิโดอัพสิบนะฮะอัพสิบแล้วก็ฟูคุจิเนี่ยอัพหนึ่งฟูคุจิตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครที่ไม่อัพเอ่อซังเท ครบสิบนะฮะให้เอามาลงตรงนี้ก็ได้นะเพื่อที่ว่าการที่เราพุ่งไปแล้วฟันในดาบแรกเนี่ยนะมันจะเพิ่มการฟื้นฟู เอ็ม พี มากขึ้นนะตรงนี้มันก็จะเพิ่มให้ตรงนั้นถ้าเกิดเราอัพเต็มสิบนะฮะ ซึ่งณปัจจุบันมันเพียงพอสำหรับผมอยู่แล้วนะฮะสำหรับเอ่อ การ รีมานาผมก็เลยไม่เอานะเลยไปใส่ลังลังซีเอาเกาะแตกดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ two hand อัพเต็มสิบนะเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรา นะอันนี้ก็อัพผ่านมาเอาไคลินะฮะเอาไคลิให้เต็มสิบ อันล่างอัพมาหนึ่งคมดาบมายานะฮะมันค่อนข้างมีประโยชน์แต่สำหรับคนที่เลือดน้อยผมก็ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเอาไว้สวนอะสวน monster นะฮะคล้ายๆกับค่าท่าเคาน์เตอร์แต่ผมบอกตรงนี้เลยว่า damage เข้าแรงนะฮะคือมันไม่ได้เข้าคูณหรอกแต่มันเข้าแรงเหมือนเดิมอะนะฮะประมาณเดิมอะมันลด damage นิดหน่อยเองนะแล้วก็สวนกลับเนาะ damage ก็ไม่เท่าไหร่นะเอาอะเอามาใช้ไว้เปิด คอมโบเฉยๆเพราะว่าเมื่อเราเปิดลมกดแล้วนะฮะแล้วใช้สกิลเนี้ย คือมันจะไวมากนะฮะเอ่อ แอนิเมชันมันจะไวมากนะฮะมันเอาไว้เปิดคอมโบได้ดีมากนะประมาณนี้เนาะ โอเคนี่ก็คือการอัพสกิล katana ทั้งหมดนะฮะ ต่อไปดาบคู่ค่อนข้างจะจำเป็นนะ Flash Blast เนาะอัพมา Flash Blast เนี่ยเพื่อเอามาใส่ buff นะเดี๋ยวจะสอนวิธีการจับคอมโบต่างๆอีกทีนึง นะเอามาใส่แฟลชเอ่อเอามาอัพ Flash Blast เพื่อว่า มันจะเพิ่ม damage ให้กับเอ่อการฟันออกจากฝักนะฮะจะสังเกตเห็นได้ว่า katana นั้นเวลาฟันนะฟันปุ๊บเก็บดาบ นะฟันปุ๊บเก็บอะไรเงี้ยมันเลยเป็นการโจมตีของมันเลยกลายเป็นไอ้นี่ทั้งนั้นเลยฮะกลายเป็น damage ออกจากฝักทั้งนั้นเลยซึ่งตรงเนี้ยมันเข้าไปเสริมให้นะฮะ เร็วดุจเทพก็ด้วยนะฮะเพิ่ม AGI และพลังโจมตีของการฟันครั้งแรกก็คือการฟันออกจากฝักนะใช้ได้กับอาวุธทุกประเภทนะฮะอันนี้ก็ต้องอัพมาเหมือนกันนะฮะ โอเค ต่อไปสายหอกนะฮะลมกดเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นให้ดีนะ ก็ต้องมีแหละต้องมีแหละไม่งั้นมันจะช้านะสำหรับ katana สาย damage เนาะเราไม่ได้แบบ อัด damage แล้วก็แบบ จึกจึกจึกมันช้าไปนะมันไม่ทันใจนะไอเรื่องการ เขาเรียกว่า แอนิเมชันของสกิล katana เนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะฮะในหลายๆอันนะนะเพราะตรงเนี้ยค่อนข้างจะจำเป็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อเสียเมื่อเราเร็วเกินไปนะสกิลมาดากาจิสกิลซังเทที่เอาไว้เคาน์เตอร์มันก็จะเร็วตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องจับจังหวะให้ดีนะฮะ สกิลนักฆ่าไม่มีอะไรเลยนะ katana ผมเป็นสายโซฮันนะฮะไม่ใช่สายนินจาเนาะซึ่งสายนินจาผมก็คงจะพูดอะไรมากไม่ได้นะก็เอาไปปรับแต่งกันเองนะสำหรับโซฮันเนี่ยผมก็อัพหน้านี้นะฮะเพื่อใช้นะฮะเอาไว้ใช้งานอะไรต่างๆ damage ค่อนข้างแรงฮะปีกละล้านเนาะที่ผมทำได้ล้านกว่าล้านสี่อะไรอย่างงี้เยอะๆสุดนะข้างละล้านสี่นะทำทำใน stream นะ ที่ทำใน stream อ่ะ โอเคนี่ก็คือการอัพสกิลทั้งหมดนะฮะซึ่งบอกเลยว่า เสีย point เยอะมาก โอเคมาดูของสวมใส่ซึ่งตรงนี้ผมต้องบอกว่าของผมมันก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะมันก็ใช้งบอยู่ประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้เกินเอื้อมอะไรมากมายนะฮะ ในส่วนของ katana เนี่ยผมใช้เป็นของโมเดเทียซึ่ง drop จากบอสพีออปต้าถ้าใครมีเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้นะฮะ damage ที่เห็นต้นคลิปคือ damage จากโมเดเทียทั้งนั้นเลยซึ่งข้างในเนี่ย มันไม่ได้เออเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้บวกให้กับพวกการโจมตีต่างๆนะแต่มันช่วยให้เราได้แบบ ไปในเขาเรียกว่าอะไรใส่อะไรต่างๆที่ว่ามันเพิ่ม damage ให้เราได้พอสมควร ถามว่า katana ธรรมดานะเอ่อ katana ตลาดใช้ได้ไหมใช้ได้นะอาจจะแรงกว่าผมด้วยซ้ำไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดเทียนะฮะซึ่งใส่หินเฮเตอร์กับแท็บเลอร์เนาะ เฮเตอร์กับแท็บเลอร์นะฮะก็เอาไปใส่ให้กับ katana ตลาดก็ได้เหมือนกัน เนาะ โอเค ส่วนชุดเนี่ยเป็นชุด full damage นะ ซึ่งก็ราคาตอนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบร้อย เอ็ม มาเนาะผมอันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้ขิงนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบมีงบมีอะไรอยากจะซื้อมาใช้ก็ใช้ได้สำหรับคนที่แบบ จะใส่ชุดธรรมดาหนึ่งรูอะไรอย่างนี้ผมก็แนะนำไปในทางของชุด เอส ที อาร์ นะฮะแล้วก็เอาถ้าใครขาดคีเนี่ยนะก็เอาคีมาด้วยนะฮะเอาคีมาด้วย หรือถ้าจะให้ลงง่ายๆนะฮะเราจะใส่เป็น เอส ที อาร์ สิบ แล้วก็ เด็ก สิบ แล้วก็เป็นความเสียหายคี สองอันก็ได้ อันนั้นก็ได้ก็สั่งช่างเขาทำเอานะฮะ ซึ่งสั่งที่ร้านผมก็ได้นะร้าน Black Market เนาะถ้าจะเอานะผมไม่เคยลองนะผมบอกก่อนนะส่วนตัวผมใส่ชุด Full Damage นะ เอ่ออัดอัดหินด็อกเตอร์ปอมๆเนี่ย นะฮะกับกาวิเชฟเนาะ ต่อไปลูกไม้ประดับหัว อันนี้ราคาก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันแต่สำหรับคนที่แบบจะใส่รูเดียวสายฟรีอะไรอย่างนี้ ถามว่าอันเดียวมันได้ไหมอันเดียวมันก็ได้นะฮะคือ damage ผมได้อธิบายไปหลายคลิปแล้ว damage มันไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่สำหรับของสองรูกับรูเดียวเนาะ อันนี้ก็เป็นอัดหินเอ่อเจ้าเจ้าแห่งราชาวัวนะมันเป็นหินอีเวนต์เนาะ ซึ่งมัน trade ไม่ได้ก็ต้องไปหาดูในตลาดว่าเขาขายกันนะนะที่มันอยู่ในหมวกอะไรอย่างนี้ อีกอันเป็นบาโฟเมล่าเป็นหินเพิ่ม damage ทั้งคู่นะฮะ ต่อไปเขี้ยวอสูรอันนี้แหวนเนี่ยไม่สุดเนาะแหวนสุดมันต้องเป็นเครื่องรางความมืดสองลูกนะฮะอันนี้ราคาก็ประมาณ สิบ เอ็ม นะฮะใส่กาวิเชฟกับ Black Shadow นะซึ่งตรงเนี้ย ผมมีความคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยน Black Shadow เป็น แท็บเลอร์ดีไหมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าบวกเยอะ อ่ามาอธิบายในส่วนของหินต่างๆก่อนนะสิ่งที่สำคัญนะของสาย katana ก็คือพลังโจมตีด้วยอาวุธเนี่ย ค่อนข้างจะสำคัญกับสายนี้พอสมควรนะฮะค่อนข้างจะสำคัญกับสายนี้พอสมควรเพราะฉะนั้นการที่เราจะอัดหินพวก attack เข้าไปเต็มๆเลยให้มัน damage มันแบบ เอ่อสี่ห้าพันมันไม่ได้ช่วยให้เทนริวมันแรงขึ้นนะเพราะฉะนั้นการยัดหินให้เน้นไปที่การโจมตีด้วยอาวุธหรือการโจมตีระยะใกล้ นะฮะ ก็ใส่เป็นประมาณนี้เนาะส่วนหมวกเนี่ยถ้าเกิดใครมีรูเดียวผมก็แนะนำว่าถ้าเกิด เอ่อไม่มีนะราชเอ่อเจ้าแห่งราชาวัวก็ใส่บาโฟเมล่าก็ได้นะมันค่อนข้างที่จะดีนะเพราะมันบวกทั้งพลังโจมตีด้วยอาวุธนะแล้วก็พลังโจมตีระยะใกล้อีก หกเปอร์เซ็นต์ บาโฟเมล่าเป็นหินที่ดีมากนะสำหรับสาย katana เองนะ โอเคอันนี้ก็ Black Shadow ก็เพิ่ม attack นะผม มีแนวคิดที่จะเปลี่ยนอยู่นะฮะ แล้วก็อีกอันก็เป็นกาวิเชฟนะฮะใส่พลังโจมตีระยะใกล้นะฮะจะสังเกตได้ได้เห็นได้ว่าผมพยายามจะใส่หินพวกนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนเซตไปนะเพราะตอนแรกผมอัด damage ไป สี่พันนู่นน่ะนะซึ่งมันไม่แรงนะ นี่ก็คือของสวมใส่ทั้งหมดเนาะก็ลองหาบิวหาใส่กันดูโอเคต่อไปมาดูในส่วนของคอมโบนะฮะผมจะไปไวหน่อยเนาะใครมีคำถามหรือผมพูดผิดอะไรก็ติเตือนกันได้นะฮะในคอมเมนต์ข้างล่างนะ โอเค อันแรกเนี่ยนะฮะเป็น อันแรกเป็นคอมโบของดามากาจินะที่เอาไว้ใช้เพิ่มเอ่อเวลาให้กับการริวนะซึ่งตั้งคอมโบแบบนี้จะได้ damage ที่ค่อนข้างสูงเนาะ ซึ่งการจะใช้เนี่ยนะผมจะอธิบายตรงนี้ว่าถ้าเกิดอยากให้มันแรงเนี่ยเงื่อนไขของมันก็คือ เมื่อ stack ของ เอ่อเทนริวเนี่ยใกล้จะหมดนะในสิบวิสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเราใช้มาดากาจิหรือซังเททันนะไอ้ skill พวกเนี้ยนะมันจะเพิ่ม damage นะฮะซึ่งมันจะดีขึ้นเมื่อ เมื่อเทนริวมี stack ครบสี่ นะฮะ และเมื่อมันใกล้จะหมดเวลาภายในสิบวินาทีสุดท้ายเราใช้ เราใช้อันเนี้ยนะฮะ damage มันจะดันนะมันจะพุ่งไปนะสำหรับผมเนาะก็ทำได้ประมาณสองล้านกว่านะฮะตรงนี้เนาะอย่างธรรมดาเลยที่ไม่ได้เก็บ stack เทนริว นะฮะมันก็จะอยู่ที่ประมาณล้านกว่านะเอาไว้เปิดอะก็คือว่าใส่เทนริวไปช็อตหนึ่งแล้วก็ แล้วก็เอา skill นี้ตามเลยมันก็ขึ้นอยู่ล้านกว่านะฮะก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะ ก็ใส่นะไอ skill นี้มานะซึ่งถ้าใครมีแอปลิสอะไรเงี้ยก็เอามาใส่ได้นะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นมาดากาจิเต็มแรงนะฮะแล้วก็ final ปิดท้ายเนาะ ต่อไปเป็น skill นะที่เอาไว้สแปมใช้เทนริวนะฮะแบบเอ่อเต็มแรงนะซึ่งผมตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่านะก็ถือว่าดีนะเพราะว่าจบเซตหนึ่งมันมีอยู่สี่ดอกนะฟันสี่ครั้งนะรวมก็สองล้านกว่าซึ่งอันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดี ก็ใส่นะ Flash Blast มานะฮะแล้วก็ใส่เทนริวลันเชนะฮะ final ปิดท้ายเต็มแรงนะอย่าลืมใส่เต็มแรงฮะไม่งั้น mana หมดนะ โอเคต่อไปเป็น skill buff นะซึ่ง skill นี้ใช้ เอ็ม พี ทั้งหมดสองร้อย เอ็ม พี นะเป็น skill ที่คุณซิลเนี่ยเขาแนะนำผมมาให้จัดอย่างนี้ คือการจะเล่น katana เนี่ยนะฮะ สิ่งสำคัญนะก็คือความชำนาญนะมันไม่ใช่ความชำนาญที่ว่าเราเคาน์เตอร์ได้หรือหลบได้แต่เป็นความชำนาญที่ว่า เราต้องรู้ว่า buff ของเราจะหมดเมื่อไหร่แล้วต้องคอยเติมเพราะฉะนั้น สิ่งเนี้ย skill เนี้ยจะเป็นคอมโบ skill set นี้จะเป็นคอมโบที่เรากดมากที่สุดนะซึ่งถ้าเกิดกะระยะเวลาจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงเวลาถึง ยี่สิบถึงสามสิบ วิที่เราต้องกดใหม่ นะเพราะฉะนั้นตาเราต้องดูข้างบนนะว่า อะไรเราใกล้จะหมดแล้วรีบจัดแจงนะรีบทำนะรีบใช้คอมโบนี้เพื่อเพิ่ม buff ให้กับเราไม่งั้น katana เอามันจะง่อยนะฮะตรงนี้เนาะ สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะคือลมกดพยายามอย่าให้มันหมด เนาะพยายามอย่าให้มันหมดนะเพราะว่าถ้าหมดปุ๊บเนี่ยตัวเราจะช้าไปในทันทีเลยนะจะช้าทันทีเลยแล้วเราต้องมาไล่ใหม่หมดซึ่งตรงเนี้ยระวังนะก็มันก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคนนะว่าทำได้หรือเปล่านะฮะ ต่อไปเป็นเอ่อโซฮันนะผมก็ใส่คมดาบมายาเข้าไปนะคมดาบมายาแล้วก็โซฮันเต็มแรงนะปิดท้ายด้วย final เต็มแรง นะตรงนี้ โอเคต่อไปก็การิวนะก็ใส่ Impact เข้าไปนะแล้วก็การิวเต็มแรงปิดท้ายด้วย Final เต็มแรง คอมโบของ katana จะไม่ยาวถ้ายาวคือความตายนะถ้ายาวหมายถึงความตายนะไม่รอดหรอกนะฮะถ้ายาวเนาะก็ใส่คอมโบประมาณนี้แล้วกันเนาะใครฟังไม่ทันหรือมองไม่ทันก็ ไปไอ้นี่แล้วกันเนาะไปย้อนดูนะฮะกดกลับย้อนดู สำหรับเทคนิคการใช้โซฮันอะไรต่างๆเนี่ยนะนะฮะก็สามารถย้อนกลับไปดูนะฮะไอคลิปนะโซฮันเตอร์นะคณะสายล่าวิญญาณนะซึ่งอยู่ใน playlist นะในช่องผมไปหาดูได้นะฮะหรือใครอยากเอ่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเอ่อเทพมงกตสกิลเทพมงกตเกี่ยวกับสาย katana นะก็ย้อนไปดูได้เหมือนกันนะใน playlist จะมีนะ katana สายเทพมงกตอยู่ เป็นไปได้เนาะถ้าเกิดใครที่อยากจะมุ่งสายนี้จริงๆแล้วก็เล่นตามผมมาเนี่ยเพื่อเอาเป็นไปเป็นตัวเอ่ออะไรเอาไปประกอบนะประกอบเป็นแนวทางอะไรอย่างนี้เนาะก็ให้ดูตั้งแต่คลิป เอ่อสายผสมนะ การริวเทนริวนะตั้งแต่คลิปแรกนะคลิปแรกอยู่ใน playlist หมดเลยฮะดูตั้งแต่นั้นมาเนาะอะไรที่เกี่ยวกับ katana เนี่ยผมก็จะลงไว้นะถ้ารวมคลิปนี้น่าจะมีอยู่สี่คลิป ให้ดูดูตรงนั้นมาแล้วก็ไม่ใช่ดูแล้วอัพเลยนะฮะดูให้หมดก่อนแล้วค่อยมา คิดมาไอ้นี่ว่าควรจะทำอะไรแต่ ที่สุดแล้วนะคือคลิปนี้คลิปนี้คือผมจัดแจงอะไรทุกอย่างเข้าที่หมดแล้วเนาะแต่พูดถึงเงื่อนไขต่างๆของสกิลต่างๆก็ให้ไปดูคลิปคลิปเดิมไม่งั้นคลิปนี้มันจะยาว ห้าสิบหกสิบ นาทีนั่นแหละผมว่านะฮะนะก่อนจากกันไปนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะได้ทำสิ่งที่รักต่อไปด้วยนะแล้วก็ฝากร้านนะ The เอ่อ Black Market ของผมด้วยนะใครที่อยากซื้อสปีน่าหรือว่าจ้างทำของเนี่ยติดต่อเข้าไปได้นะ ของทำได้ทุกอย่างเลยนะแต่ถ้าออฟเสียงก็ต้องคุยกันก่อนนะส่วนสปีน่าก็ราคาขึ้นลงลงตามตลาดนั่นแหละนะฮะ แล้วเจอกันนะบ๊ายบายจุ๊บๆ